ปลอดภัยยังไงเลย
ทำงานต้องมีความปลอดภัยครับ
ทำไหมทำไหม
อุบัติเหตุ
ไม่มีใครแย้งหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อ
ไม่มีครับไม่มีครับ อ่าข้อที่สองครับถูกต้องตามสเปคตามกำหนดที่ลูกค้าตั้งไว้
โอ้โหอันนี้สาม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 อันนี้ชัดเจนครับผม
มั่นใจครับลูกค้าต้องมั่นใจในบริษัทเราถึงส่งมอบงานให้เราทำงาน
ตั้งมั่นใจ เดี๋ยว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 มั่นใจหมายถึงใครใครมั่นใจใคร
เราต้องทำทำให้ลูกค้าเห็นว่าเขามั่นใจที่จะ
นั่นน่ะสิทำยังไงล่ะมันถึงจะเรียกว่ามั่นใจอ่ะของเราต้องมีเอาข้าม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 
ข้ามครับข้ามครับ ลด cost ลด cost ให้ลูกค้าครับ
ลด cost ยังไงถึงจะเรียกว่าลด cost
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ spare part หรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์
พูดให้ลดราคา
ครับผม
สองข้อสองข้อเร็ว
ครับไว้วางใจได้ครับ
เร็ว ไว้วางใจยังไงอ่ะ
ทำงานมีคุณภาพครับทำให้ลูกค้าไว้วางใจได้
โอ้โคตรมั่วเลยอ่ะโคตรมั่วเลยอ่ะไว้วางใจได้มั่วจริงไม่ ไม่ก็เออก็เออดูก็ก็สองสองข้ออยู่เร็ว
ทำงานถูกต้องตามกฎหมายครับ
โอ้ตามกฎหมายเดี๋ยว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 ถูกตามกฎหมายไม่มีซ้ำครับผมสามข้อ
ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุดครับ
ตอบสนองยังไง
ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการครับ
เอาให้หมดเลยโอ้โหขอฟรี
อ่าครับ
ไอ้สาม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 เขาบอกสามสามสามข้อเร็วครับเร็ว
มีความเอาใจใส่ครับมีความเอาใจใส่
อะไรนะ
มีความเอาใจใส่ลูกค้า
เอาใจใส่สามสามสาม
พันธมิตรที่ดีครับ
เอ้ยพันโอ้โหจะเอาการเมืองมาเล่น
มีทีมงานที่ดีครับ
เอาไม่ดีงานที่ดีเอาสี่ข้อสี่ข้อ
อ่าครับผมเอาใจเขาใส่ใส่ใส่ใจเราครับ
เอาใจเขามาใส่ใจเราเฮ้ยอันนี้ไม่มีห้า
อ่าไม่มีอ่ามีความเป็นระบบครับทำงานเป็นระบบ
ข้อ หมดเวลา
โอ้โหเลยเพียบเลยจาน
เดี๋ยว
มีการดูดแย่มิตรโอ้โหให้คำแนะนำที่ดี
อ้าวห้าข้อห้าคะแนนครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างน้อยกูก็ไม่ต้องกินตับแล้ว